ขิงซอยลงไปก่อนครับ ตามด้วยเห็ดหูหนูครับ ลงไปได้เลยนะครับผม โรยหน้าด้วยขึ้นช่ายครับผม
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านนอกคนบ้านนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำปลานิลทอดกรอบผัดขิงครับ หรือว่าปลานิลผัดขิงนั่นเองนะครับผม วัตถุดิบหลักๆนะครับ ก็มีปลานิลนะครับผม อันนี้ไม่ได้ซื้อนะครับ ผู้ช่วยบรรเจตเกตคงนะครับผมเป็นคนอ่ามาให้นะครับช่วงนี้น้ำท่วมนะครับอ่าพอดีเขาหาปลาผ่านหน้าบ้านครับเขาเขาก็ใจดีครับก็แวะเอาปลามาให้นะครับผมนี่นะครับ ประมาณสามตัวนะครับผม อ่า เราก็จะมีนะครับ ขิงนะครับเราก็ใช้อ่าขิงซอยนะครับผมแล้วก็จะมี นี่ครับใส่เห็ดหูหนูด้วยครับผม ขึ้นช่ายนะครับผมขึ้นช่ายแล้วก็ กระเทียมนะครับผมนี่กระเทียม แล้วก็จะมีพริกนะครับ ก็เป็นพริกอ่าชี้ฟ้าแดงชี้ฟ้าเขียวนะครับผมเพื่อตัดสีสันให้สวยงามนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำปลานิลผัดขิงกันครับ เดี๋ยวเราจะนำปลานิลไปทอดนะครับก่อนจะทอดเดี๋ยวเราโรยเกลือขาวเกลือก่อนนะครับผมเพื่อกันปลาติดกระทะนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเราก็นำปลานิลนะครับลงมาทอด ก่อนนะครับผม พอน้ำมันร้อนได้ที่นะครับคราวนี้เราก็ลง ทอดได้เลยครับ นี่นะครับเทคนิคการทอดปลานะครับผมเราทาเกลือไปก่อนนะครับ จะทำให้ปลาไม่ติดกระทะนะครับผมแล้วก็ น้ำมันก็จะไม่กระเด็นครับผม ตอนนี้ปลานิลของเราก็ทอดเหลืองกรอบได้ที่แล้วนะครับผม นี่นะครับก็ จะทอดกรอบประมาณนี้นะครับ ทอดปลานิลเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาลงมือผัดขิงกันเลยครับผม ก่อนอื่นเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนครับผม นำกระเทียมที่เราหั่นซอยนะครับ ลงไปเจียวให้หอมก่อนนะครับผม จากนั้นก็เติมน้ำเล็กน้อยนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยครับ จากนั้นเราก็ใส่ ซีอิ๊วขาวครับ ใส่ผงรสดีนะครับผม จากนั้นเพื่อนๆก็ชิมนะครับผม ถ้าขาดอะไรก็ใส่เพิ่มเติมได้นะครับ ผงนัวเพื่อนๆจะใส่ด้วยก็ได้นะครับผม น้ำปลาเพื่อนๆไม่ต้องเติมนะครับผม ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอยแล้วก็รสดีก็มีรสชาติที่เค็มอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเติมนะครับผม พอเราปรุงได้ที่แล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะใส่ ขิงซอยลงไปก่อนครับ ตามด้วยเห็ดหูหนูครับ ใส่ไปพร้อมกันเลยครับผม จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลทรายขาวนะครับ ตัดรสหวานเล็กน้อยครับผม ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับผม พอเราปรุงรสได้ที่นะครับ ขิงเราก็สุกแล้ว คราวนี้เราก็ใส่ปลานิลที่เราทอดเมื่อสักครู่ลงไปได้เลยนะครับผม ลงไปผัดพร้อมกันเลยครับ จากนั้นเราก็ใส่พริกลงไปได้เลยนะครับผม นี่นะครับแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับผม อ่าเราก็ปิดไฟนะครับ โรยหน้าด้วยขึ้นช่ายครับผม ปลานิลทอดผัดขิงครับผม เสร็จไปอีกหนึ่งเมนูนะครับผมปลานิลทอดกรอบผัดขิงนะครับผมสไตล์ครัวบ้านนอกคนบ้านๆนะครับอ่าสูตรนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำทานที่บ้านนะครับผมรับรองครับถ้าทานแล้วรับรองก็จะติดใจทางครัวบ้านนอกคนบ้านๆยินดีนำเสนอครับผมถ้าชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมครัวบ้านนอกคนบ้านๆนะครับทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับผมนี่นะครับถ้ามีคลิปดีๆนะครับถ้าเรากดติดตามเอาไว้ก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม